วัยทอง ช่องคลอดแห้ง กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง กินยาหาหมอก็ไม่หาย ถ้าไม่แก้ไขที่ต้นตอ สาเหตุหลักเกิดจาก มดลูกหย่อนไปกดทับกระเพาะปัสสาวะทำให้ฉี่บ่อย การเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ร่างกายต้องสัมผัสกับเชื้อโรคในห้องน้ำ รวมถึงความอับชื้นที่สะสมบริเวณเป้ากางเกงใน และช่องคลอดที่แห้งมาก ไม่มีเมือกหล่อลื่นเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคที่เข้าสู่ภายในทำให้ติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะ มีอาการฉี่แสบ ขัดไม่สุดหรือฉี่ปนเลือด เมื่อกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆ ความเข้มข้นของน้ำปัสสาวะที่เป็นกรดมีส่วนทำให้ผนังกระเพาะปัสสาวะบางลง ติดเชื้อได้ง่าย กลายเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง ใช้ชีวิตลำบากจนน่ารำคาญ คุณหนูจัดการปัญหาที่ต้นตอโดยสมุนไพรสกัด9ชนิด ช่วยเพิ่มเมือกหล่อลื่น ลดการติดเชื้อเข้าสู่ภายใน ยกกระชับมดลูกไม่ให้ไหลไปกดทับกระเพาะปัสสาวะ จบปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังเพียงวันละ 2 แคปซูล 1 กระปุกเพียง 390 บาท โปรโมชั่นพิเศษ 3 กระปุก 1,090 บาท สนใจทักมาได้เลยค่ะ